ว่าที่เจ้าสาวแพนเค้ก เขมนิจจัดปาร์ตี้สละโสดก่อนวิวาห์สารวัตรหมี หลังจากที่คู่รักนางเอกสาวสวยแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์กับสารวัตรหมี พันตำรวจโทศักดิ์สุนทร เปรมานนท์ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะแต่งงานกันแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี โดยเตรียมควงแขนเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ ซึ่งจะเป็นแบบในครอบครัว ส่วนงานเลี้ยงอะไรต่างๆ ขอดูตามความเหมาะสม ตามสถานการณ์กันก่อน ล่าสุดว่าที่เจ้าสาวคนสวยแพนเค้กก็ได้เผยภาพสุดอบอุ่นกับเพื่อนๆ ทำเซอร์ไพรส์จัดปาร์ตี้สละโสดให้ส่งท้ายก่อนออกเรือน พร้อมระบุแคปชั่นว่า Thank you นะ เพื่อนๆ รักๆมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ